สวัสดีครับ วันนี้บ้านนอกบอกเล่านะครับ ผมจากโลโบนะครับ กับช่อง YouTube บ้านนอกบอกเล่า ผมจะมา มาดูบรรยากาศ โคกหนองนาแถวแถว บ้านผมที่สุรินทร์นะครับโอ้โห บรรยากาศดีมากช่วงนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันตุลาคม สองพันหกสิบสี่ มันตะวันโผล่ประมาณห้าโมงครึ่งก็จะหกโมงนะครับ พอดีมีงานที่โคกหนองนานะครับ ที่สวนนะท่านนั้นที่มองเห็นนั่น นะ ที่สระน้ำตรงนั้นนะครับสระ น้ำแล้วก็เป็นไร่นาสวนผสมโคกหนองนานะ จัดมีเครื่องเสียงแล้วก็นั่งกินกันนิดหนึ่งนะกับบ้านๆประมาณสิบกว่าคนนะครับ ครับอยากจะพาชมบรรยากาศแบบ บ้านนอกบ้านนอกจริงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็น น้ำชลประทานที่เขาขุด นะครับ แล้วก็ข้างบนเขาใส่ลูกหินคลุกเพื่อรถขับไปมาสัญจรได้นะครับ นี่ครับ นู้นสุดลิ่วนะครับ ฝั่งนี้ก็ สุดลิ่วครับฝั่งนู้นนะครับ โค้งตรงนี้นะฮะมัน แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนมี มี อ้อยมี กล้วยมีต้นแคมี พริกข่าตะไคร้อะไรกินนะครับสระน้ำนี่ก็ เลี้ยงปลานะครับ ก็เลี้ยงปลานะครับก็ สระน้ำก็ซึ่งสระน้ำซึ่งเลี้ยงปลา ดุกปลานิลนะครับ เก็บเอามาย่างกินสักพักนี้นะครับ ผม นี่แค่อยากจะดูว่าบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกที่ผม ช่องบ้านนอกบอกเล่าพามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แถวบ้านนอก ซึ่งเป็นของพี่ๆเพื่อนๆนะเขาทำ ก็เลยถือโอกาสมา นั่งคุย กันนั่ง กินข้าวด้วยนะครับ นะกับบรรยากาศตรงนี้นะครับ ก็กับผมจักรโลโบนะครับพาเดิน ดูบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกใกล้พลบค่ำนะครับ ซึ่งรวงข้าวก็เขียวขจีนะครับ นะ นะ ซึ่งตรงนี้ก็ บรรยากาศคอกวัวนะครับ ซึ่งเขาก็เลี้ยงวัว ด้วยฮะนี่ วัวคอกวัวครับเขาก็ ทำไว้ส่วนบ้านนอก ส่วนมากคือจะเลี้ยงวัวนะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่เลี้ยงควายนะครับเขาเลี้ยงวัวนะครับ ซึ่ง กินฟางอยู่กับ คอกกับอะไรได้ประมาณเจ็ดแปดสิบกว่าตัวนะตัวละเป็นละสามสี่ห้าหมื่นนะครับ อันนี้ก็ รถ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ นะ ดูครับต้นกล้วยกล้วยหอม หอมหวีใหญ่ๆนะ หวีใหญ่เลยครับกล้วยหอมแล้วก็ มะละกอของกินปลอดสารพิษทั้งนั้นนะครับโอ้โห นะ พืชผักสวนครัวนี้ก็ชลประทาน เรียกว่าโคกหนองนานะครับใช่ นะครับใช่กับบรรยากาศตกค่ำนะครับ ใช่ครับ อันนี้รถผมเองนะครับ นั่นนี่นะครับ นี่ข้าวมันอันนี้ ตอนนี้เครื่องเสียงกำลัง เขากำลังอันนี้ตอนนี้ ตั้งบนสะพานสระน้ำและก็กระท่อมเล็กๆนะครับผม เขาเปิดฟลอร์แล้วฮะข้างในส่วนผมเดินถ่าย กับเก็บบรรยากาศซึ่งตรงนี้อยู่นะครับนะฮะ ตอนนี้ก็ครบครบคำแล้วครับผมใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ ครับใช่ครับ ครับ ใช่ บรรยากาศซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนอยากจะ ได้บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติที่มีทั้ง บรรยากาศชลประทานน้ำและข้างบนก็ขับรถเข้ามาถึง ว่าจะเป็นดินคลุก หินคลุกซึ่งบดมาอย่างดีก็รอบ สองฝั่งชลประทานเลยครับ ไปมาสัญจรได้นะครับ ชาวนาก็สามารถทำกิจสามารถปลูกผักสวนครัว ไร่นาสวนผสมได้อย่างเต็มที่ทุกฤดูกาลนะครับ ก็ยังมีความสุขขายเองได้กินได้นะครับผมพาดูข้าวนะครับรวงข้าว กำลังจะออกรวงสวยงามมั่งครับทีเดียวครับ ไฮไลท์นี่คือผมบรรยากาศเนี้ยบนท้องไร่ท้องนาคือบรรยากาศสีเขียวนะครับ นี่ สวยมากนะครับดูตะวันกำลังจะโผล่ตกดินนะครับ กับบรรยากาศแถว อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับซึ่ง ช่องบ้านนอกบอกเล่าก็ พา มาดูนะครับบรรยากาศอย่างนี้ซึ่งหายากนะครับ นานนั่นใช่ครับ ครับผมพามาดูเดินไปตรงนี้ดีกว่าครับผม ผมขออนุญาตที่หนึ่งครับ โอ้โหกล้วยน่าจะเป็นกล้วยหอมนะครับ โอ้ยลูกใหญ่ๆ อันนี้ข้าวโพดนะครับ ก็บอกเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว หลากสีนะครับ เนี่ย ดูนะครับ เนี่ยสารปลาเยอะมากนะครับ ผมให้ดูนะครับ ดูครับเนี่ย ปลาดูดูน้ำก็ดูน้ำจนนิ่งมันปลามันวิ่งนะครับ ซึ่ง ซึ่ง ดู น้ำไม่นิ่งเลยครับ จริงๆไม่มีลมเลยนะครับเพราะว่าปลาเยอะมากซึ่งเมื่อกี้เขา เจ้าของเขาก็ช้อนเอาไปย่างกินมีทั้ง ฝั่งนี้ปลานิลนะครับสระฝั่งนี้สระวันนี้ ปลานิลนะครับ แต่สระฝั่งนู้นนะครับเป็นปลาดุกนะครับ ครับโอเคครับ คือโคกหนองนานะครับก็แถวบ้านนะครับจะพาดูนะอันนี้นะครับ กล้วยหอมนะครับ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มากเลยครับ กล้วยหอมนะครับนั่นนะครับ อ่าผมได้ข่าวว่าก็ได้ทิปห้าร้อยแล้วนะครับนักร้องเพื่อนผมนะอีกคนหนึ่งนะครับ แต่ผมให้เขาร้องก่อนนะครับ เขาเล่นก่อนส่วนผมก็ ยังเดินถ่าย บ้านนอกบอกเล่าตามภาษา ของช่องที่นำเสนอคือคอนเซปต์บ้านนอกอะไรเกี่ยวกับบ้านนอกไม่ว่าจะเป็น ประเพณีวัฒนธรรมความเป็นอยู่วิธีทำมาหากินวิธีใช้ชีวิต หรือประเพณีงานบุญแม้กระทั่งเรื่องลี้ลับเร้นลับเกี่ยวกับบ้านนอกบ้านนอกเรานำเสนอ กับทางช่องบ้านนอกบอกเล่าเพจบ้านนอกบอกเล่านะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมนี่บรรยากาศบ้านนอกนอกกับผมศักดิ์โลโบนะครับ ครับ อ่ะผม ได้เวลาที่จะ ไป บรรเลงแล้วนะครับไปเล่นดนตรีก็ ตอนนี้เขาก็รอที่จะฟังผมเล่นกีตาร์ร้องเพลงให้ฟังนะครับปกติ นะ โอ้โหบรรยากาศซึ่ง อ่ะผมขอมูฟแค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้า คลิปหน้า อี พี หน้า ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านนอกบอกเล่านะครับ และก็เพจบ้านนอกบอกเล่านะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ